นี่นะคะ ป่อเปี๊ยะของเราจัดเสิร์ฟใส่จานได้ประมาณนี้นะคะ สีสวยแล้วก็หน้าตาน่ารับประทานมากนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ Pim & Pun สไตล์สบายๆนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเมนูของเอ่อป่อเปี๊ยะนะคะ พอดีว่าเรามีแผ่นป่อเปี๊ยะเหลืออยู่ไม่มากนะคะ มีนิดหน่อยก็เลย เอ่อจะทำให้เขาหมดนะคะ นี่ค่ะ ส่วนไส้ป่อเปี๊ยะของเราวันนี้ก็จะมีเป็นหลากหลายนะคะ หลายอย่างนะคะ ก็จะมีวุ้นเส้น มีแครอท แล้วก็กะหล่ำปีนะคะ แล้วก็จะเป็น เอ่อเม็ดถั่วลันเตานะคะ แล้วก็ข้าวโพด แล้วก็จะมีหมูสับ วันนี้ใส่หมูสับด้วยนะคะ ปกติเราจะผัดเป็นผักรวมล้วนๆนะคะ แต่วันนี้ก็ใส่วุ้นเส้นกับหมูสับลงไปด้วยเพื่อความอร่อยนะคะ เครื่องปรุงเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราใช้เกลือค่ะ มีเกลือนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผงปรุงรสนะคะ ใส่เพิ่มรสชาตินิดนึงนะคะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นพริกไทยดำนะคะ พริกไทยขาวนะคะ เดี๋ยวเรา ลงมือผัดกันเลยนะคะ กระทะร้อนแล้วนะคะ เอาหมูลงไปเลยค่ะ ผัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดหมูพอให้ สุกหน่อยๆนะคะ สุกไม่มากนะคะ แล้วเราก็จะ ได้ลงผักลงไปค่ะ ปรุงเครื่องแล้วก็ลงผักนะคะ นี่นะคะ พอเราผัดหมูได้สุกประมาณนี้นะคะ เราก็จะปรุงเครื่องค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เกลือไม่เยอะนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผงปรุงรสไปประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะ ใส่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ พริกไทยดำค่ะ พริกไทยดำป่นนะคะ อันนี้จะเป็นผงกระเทียมค่ะ ผงกระเทียมนะคะ แล้วก็จะมีพริกไทยขาวนะคะนิดหน่อยนะคะ เพื่อ เพื่อความหอมนะคะ พริกไทยขาวนิดหน่อยนะคะ เพื่อความหอมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะผัดทุกอย่างให้เข้าเข้ากันดีนะคะ วันนี้เราผัดไส้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าแผ่นป่อเปี๊ยะเอ่อเราเหลือแค่นิดหน่อยไม่กี่แผ่นนะคะ แต่พอดีว่าจะทำให้หมดนะคะ ผัดไส้ไม่เยอะนะคะ ผัดไส้นิดหน่อย นี่ค่ะ ปกติเราก็จะทำเยอะกว่านี้นะคะ แต่วันนี้ก็เลยมีแผ่นป่อเปี๊ยะเหลือไม่มากก็เลย ผัดไส้นิดเดียวนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่แครอทลงไปเลยนะคะ แครอทเขาจะสุกยากหน่อย แครอทลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะสุกยากหน่อยนะคะ ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราผัดใส่ทุกอย่างรวมไปผัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยชิมรสชาติว่าเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วเราค่อยปรุงเพิ่มทีหลังนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีพวกผักต่างๆลงไปแล้วเราจะชิมรสชาติ ไม่รู้นะคะ ต้องให้ ใส่ผักลงไปทุกอย่างก่อนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะลงกะหล่ำปีลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลงไปทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดพร้อมกันทุกอย่างเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็จะผัดทุกอย่างรวมกันนะคะ ผัดให้เขารวมกันทุกอย่าง แล้วเราจะมาชิมรสชาติกันว่า เอ่อไส้ป่อเปี๊ยะของเราเนี่ย รสชาติเขาเป็นยังไงนะคะ เราต้อง เพิ่มเติมอะไรบ้างนะคะ เอาตามรสชาติปากที่เราชอบเลยนะคะ ว่าเราชอบทานแบบไหนนะคะ เติมเอ่อพริกไทยหรือเกลือหรือจะเป็นเอ่อผงปรุงรสอะไรต่างๆนะคะ ที่เราชอบนะคะ ก็ตามใจปากเราเลยนะคะ ชิมแล้วก็แต่รอให้ผักเขาสุกก่อนนะคะ รอให้ผักเขาออกรสชาติมา แล้วเราค่อยชิมนะคะ เราจะได้รู้รสชาติที่แท้จริงของเขานะคะ แล้วค่อยเติมนะคะ เดี๋ยวเราผัดได้สุกพอประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมกันว่ารสชาติไส้ป่อเปี๊ยะของเราเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ปรุงเครื่องเพิ่มหรือเอ่อไม่ต้องเพิ่มนะคะ ก็ ชิมค่ะ เดี๋ยวเติมเกลือเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ขาดเกลือนิดนึงค่ะ เราก็จะใส่เกลือเพิ่มอีกประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะ ก็จะเป็นประมาณหนึ่งช้อนชา รวมแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคน ให้เขาเข้ากันดีอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดเตาได้แล้วค่ะ เพราะว่าผักของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทิ้งไว้ให้เขาเย็นนะคะ ปล่อยให้เขาเย็นตัวลงนะคะ เดี๋ยวเราไป ห่อเข้าเป็นเอ่อ แผ่นป่อเปี๊ยะกันนะคะ เดี๋ยวเรามาห่อกันนะคะ ทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัวก่อนนะคะ ตอนนี้ไส้ป่อเปี๊ยะของเราก็เย็นตัวลงแล้วนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำการห่อเป็น เอ่อป่อเปี๊ยะกันค่ะ เราจะนำไส้ไปห่อในแผ่นของป่อเปี๊ยะนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ทอดกันค่ะ นี่ค่ะแผ่นป่อเปี๊ยะของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เราใช้เป็นแผ่นใหญ่เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ทาด้วยไข่ค่ะ จะเป็นไข่ใช้ไข่ขาวนะคะ จะไม่ตีให้แตกนะคะ จะเป็นไข่ขาวนะคะ แล้วก็ทำการห่อเลยค่ะ นี่นะคะ แผ่นป่อเปี๊ยะของเราก็วางลงไปค่ะ ก็ใส่ไส้เลยนะคะ ชอบไส้น้อยไส้เอ่อเยอะก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ แต่ถ้าไส้ใส่ใส่ไส้เยอะๆก็จะอร่อยมากค่ะ เวลากินเข้าไปก็จะมี รู้สึกถึงผัก ความอร่อยของผักของ เอ่อส่วนต่างๆที่เราใส่เข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ก็ห่ออย่างนี้นะคะ พับเข้าไปค่ะ พับด้านข้างเข้าไปค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพับลงอีก ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทาด้วยไข่นะคะ ไข่ขาวนะคะ ค่ะ เก็บมุมตรงนี้หน่อยนะคะ แล้วก็พับค่ะ นี่นะคะ พับแล้วก็กดลงไป กดลงไปให้ขอบเขาติดกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ป่อเปี๊ยะออกมาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กดกดให้เขาติด อันนี้ไข่ อันนี้แผ่นป่อเปี๊ยะเราเก็บไว้นาน แช่ ใช้ไม่หมดแล้ว แช่เก็บ ใส่ช่องแข็งไว้นานนะคะ ตรงขอบขอบเขาจะแห้งๆหน่อยนะคะ แล้วก็เอาใช้ไข่นะคะ ทาทาเข้าไปแล้วเราก็กดเข้าไว้หน่อยนะคะ นี่ค่ะ เวลาเราไปวางใส่จานเราก็ กดไว้หน่อยค่ะ มุมเขาจะได้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ห่อแผ่นต่อไปเลยนะคะ นี่ค่ะ วางให้ได้มุมอย่างนี้นะคะ เป็นมุมอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะวางใส่ไส้ตรงตรงกลางตรงนี้ค่ะ กลางมุมนี่เลยนะคะ มุมอีกด้านหนึ่งเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพับมุมด้านบนลงอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ม้วนเข้าไปนะคะ หนึ่งชั้นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พับมุมด้านข้างสองสองด้านค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บ มุมตรงนี้หน่อยนะคะ มุมด้านนี้ บีบๆเข้ามาหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะให้เวลาเราพันเข้าไปแล้วป่อเปี๊ยะของเราจะมีมุมทะแยงที่ออกมาที่สวยค่ะ นี่ค่ะ เก็บมุมตรงนี้แล้วเราก็จะพับเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ พับเข้าไปเลยนะคะ ป่อเปี๊ยะเราห่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทอดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ น้ำมันเราก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราจะใช้น้ำมันที่ร้อนปานกลางนะคะ เปิดไฟกลางนะคะ เดี๋ยวป่อเปี๊ยะเราจะไหม้ซะก่อนนะคะ ก็ลงไปเลยค่ะ นี่น้ำมันเราได้ร้อนได้ที่แล้วนะคะ เขาก็จะร้อนประมาณปานกลาง ถ้าร้อนมากก็จะไหม้เร็ว ก่อนที่ป่อเปี๊ยะเราจะกรอบข้างในนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ทอดป่อเปี๊ยะถ้าเราใช้น้ำมันร้อนข้างนอกเขาสุกเหลืองดี แต่ข้างในเขาจะไม่สุกไม่ไม่กรอบนะคะ ต้องใจเย็นๆ นี่ค่ะ เราก็จะทอดใจเย็นๆไปนะคะ ทอดให้เขามีความสีเหลืองๆ สีเหลืองอ่อนๆนะคะ ก็ค่อยๆทอดไปนะคะ ทอดใจเย็นๆนี่นะคะ เราก็จะทอดเขาใจเย็นๆ ไฟกลางไปอย่างนี้นะคะ ให้เขาค่อยๆสุกเหลืองนะคะ ก็จะมีสีเหลืองสวยนะคะ ถ้าเราใช้ไฟแรงเขาก็จะไหม้เร็วนะคะ แล้วด้านในก็จะไม่กรอบค่ะ แต่ถ้าเราทอดใจเย็นๆนะคะ ปล่อยให้เขาค่อยๆสุกไป น้ำมันใช้ไฟกลางนะคะ เขาก็จะมีสุกเหลืองสวยอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะเอ่อนำขึ้นแล้วค่ะ นำขึ้นจากน้ำมันแล้วนะคะ เขาก็จะมีความกรอบทั้งข้างนอกทั้งด้านในนะคะ รออีกสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ป่อเปี๊ยะของเราก็มีสีสวยงามตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำเขาขึ้นจากน้ำมันแล้วนะคะ ก็แสดงว่า เขามีความกรอบทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามานำขึ้นจากน้ำมันกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวให้รอให้เขาสะเด็ดน้ำมันสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ป่อเปี๊ยะของเรานะคะ เป็นยังไงคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ สีเหลืองสวยนะคะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันอีกนะคะ ว่าเราจะมีเมนูอะไร อร่อยอร่อย มาทำ รับประทานกันอีกนะคะ ก็ติดตามดูต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปคิดเมนูก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันใหม่นะคะ ว่าเราจะทำอะไรกันดีนะคะ ส่วนวันนี้ก็สวัสดีค่ะ